ชายหนุ่มครับที่เขาพึ่งนะครับผมโอ้โหได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไป ในสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับบัณฑิตจบใหม่และแฟนของเขา ขอต้อนรับหยิ่นวอร์บอกว่ามันก็เหมือนกับไอ้นี่เลยไงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดเพราะปกติคุณไม่เคยรีดเสื้อเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าคุณไปงานงานหนึ่งมา
อย่าบอกนะว่าคุณรู้อีกแล้ว
ไปงานงานหนึ่งมาโอ้ว้าวรีดเสื้อเฉยเลย มีการโปรยดอกไม้เหมือนกับงานแต่งด้วยอุ้ยตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ฮะ
คุณรู้ได้ยังไง
คุณ เป็น
เดี๋ยว
อืม อืม
โอ้ย
อืม
เฮ้ยทนหน่อย
อืม
วรรณรัตน์ครับคุณไม่ลืมใช่ไหมว่าต้องมัดอย่างนี้ทั้งไลฟ์นะครับวรรณรัตน์
โอ้ยผมว่า
ไม่เหลือภาพให้โอ้โห และมีอีกเส้นด้วยโอ้ย
มันเท่อยู่
สองเส้นเลยเหรอ
มันเท่ใช่สองเส้น
ก็ขอให้มาสองเซน
ใช่ โอ้ย
อ่ะมันเป็นอย่างนี้แล้วกันสองจุก
อ๋อ
อ่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อุ้ยอุ้ย
คุณบอลนี่คุณสวมเขาให้กับหยิ่นแล้วเนี่ย
ใช่
โคตรเจ็บเลย
โอ้
โทษโทษ
เห็นแล้วสงสารเลยแต่ก็ดูสะใจเหมือนกัน เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วสิ
เอา
ก็เปิดเผยทุกอย่างที่เก็บไว้ได้แล้วดิ
ผมเหรอ
สถานะอะไร ได้ยัง
อืม
โตแล้วนี่เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วอ่ะ
โอ้
ได้แล้วนี่
ได้สิ
ได้นะ
ได้เลย
เร็วๆนี้นะ
อืม
อีกฝ่ายเขาโยนดอกไม้แล้วนะ
<laughs> นี่คุณก็ไปรู้ได้ยังไงเนี่ย
เอา
เฮ้ยเกม
คุณจบแล้วเมื่อไหร่จะคบกันสักที
แล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะคบกันสักที ถ้าความคิดดีคุณเป็นใครทำไมคุณรู้ดีเรื่องผมจังเอ้ย
เอ้ย ให้ผมอะเอาคอมเมนต์ของคุณเนี่ยข้อความคุณไปโพสต์ไหมล่ะ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โหอันล่าสุดคุณได้อ่านหรือยัง
อันไหน
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวกลัวมันโปะจัง
<laughs>
เฮ้ย แรปเปอร์มันอะ
แล้ว
feel แรปเปอร์เลย
คุณไปยืนอยู่นิ่งๆตรงคำว่า that's mine ตรงนี้เลยยืนนิ่งๆเลยมาผมถ่ายให้
ขาดิขากลาง
ขายังไงก่อน
ขาแบบกลางเยอะๆกลางเยอะเออกลางกลางเยอะ
ขากลางเยอะๆโอเคได้ดิ
เฮ้ยมันได้กว่านี้มันได้กว่านี้
ได้กว่านี้
เห็น
อีกฝั่งหนึ่งมากกันนะแบ่งไปอีกฝั่ง
เป็นคนตัวอ่อนมันแบบมันได้กว่านี้เออเป็น feel นี้
จะดีเหรอ
นี่แล้วก็ เอื้อมเอื้อมไป เอออันนี้เอาไปแตะแตะเท้าแตะเท้าฝั่งนู้น
แต่เท้าฝั่งนู้น
<laughs>
ไป
มึงคิดว่ากูเป็นเยลลี่อ่ะ
<laughs> เดี๋ยว ใจเย็นๆ
เอาให้ได้มากที่สุดเอาให้ได้มากที่สุด
โอ้ยเกี้ยวกาดแล้วไงต่อ
เอาได้ไหม
แขนอีกฝั่งหนึ่งยังไงดีแขนอีกฝั่งหนึ่งยังไงดี
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องจับเลยไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ ล้อเล่นครั้งนั้นคือหยิ่นอนันต์
นะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอบเหรอเฮ้ยโมเมนต์เหรอที่เมโนต
เฮ้ย
พูดได้แค่นี้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อ๋อมันมากเลยมากกว่านี้ได้ไม่ได้หลายวิอ่า
ใช่แค่นี้นะ น่ารักน่ารักเลยรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับ